ลากมาเพลินๆนะครับ ก็ตามเข้ามากัดนะครับ จากข้างตลิ่งนะครับ จากชายตลิ่งวิ่งเข้ามากัดเลย กำลังเพลินๆเลยครับ ว่าจะไม่ตีอยู่แล้วครับ ฟุกจริงๆครับ ตัวนี้เป็นปลาช่อนนะครับ กับใบหลิวจัดเต็ม ปลาช่อนไซส์ไม่โตมากเท่าไหร่นะครับ กัดหลิวจัดเต็มสีเงินนะครับผม มีที่โล่งนะครับ หมายแคบๆเนี่ยสำหรับใบหลิวเนี่ย ถ้าหมายแคบๆนะครับ ที่พื้นที่บังคับจำกัดนะครับ มีโอกาสได้ตัวสูงครับผม น้ำไม่ลึกมากนะครับ เพราะว่าเหยื่อใต้น้ำเนี่ย เวลาเราตีเนี่ย เราต้องการให้ปลาเนี่ยมันเห็นเหยื่อนะครับ ถ้าระยะห่างเกิน ระหว่างที่ปลาอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันก็จะกินยากครับ แต่ถ้าเราตีไปใกล้ๆเคียงกับปลาสักประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยครับ ปลามันเห็นเหยื่อเนี่ย มันก็จะเข้ามาโฉบครับ เหยื่อใต้น้ำนะครับ ปลาจะกินง่ายกว่าเหยื่อผิวน้ำครับ โอเคครับ ถ้าใครมีหมายแบบนี้นะครับ ลองใช้ดูได้ครับ สุดยอดมากครับ หลิวจัดเต็ม